สวัสดีค่ะ มาติดตามข่าวต้นชั่วโมงเวลา 11 นาฬิกากันค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา สั่งเทศบาลตำบลคึกคัก เร่งนำเอาผิดกับประชาชนและผู้ประกอบการร้านอาหารโรงแรม ที่ลักลอบปล่อยน้ำเสียไหลลงทะเล นายประยูร รัตนเสนี ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา พร้อมด้วยนายสวัสดิ์ตันเก่น นายกเทศบาลตำบลคึกคัก และเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่หมู่ 7 บ้านบางหลาโอน ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า เพื่อทำการตรวจสอบแล้วก็หาแนวทางแก้ไขปัญหาการปล่อยน้ำเสียลงคลอง ก่อนระบายลงสู่ทะเล ระยะทางกว่า 300 เมตร ซึ่งก็ทำให้มีน้ำสีดำและก็ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วแหล่งท่องเที่ยวย่านเขาหลัก ขณะเดียวกันก็ยังพบว่ามีร้านอาหารบางราย ได้ปล่อยน้ำเสียและทิ้งขยะลงบริเวณคลองบางหลาโอน สร้างความสกปรกเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้อำเภอตะกั่วป่า ร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลคึกคัก และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งใช้สารจุลินทรีย์หรือ EM บำบัดน้ำเสียให้มีคุณภาพดีขึ้น และให้เทศบาลตำบลคึกคัก จัดชุดสำรวจประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการร้านอาหาร โรงแรมดำเนินการอย่างถูกต้อง พร้อมทั้งใช้กฎหมายและเทศบัญญัติเข้ามาควบคุมดูแลกับผู้กระทำความผิด โดยหลังจากนี้ก็จะมีการจัดประชุมส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาในระยะยาวต่อไป ไปติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างค่ะ กองกำลังรักษาสันติภาพของจีนได้เพิ่มมาตรการป้องกันหลังจากพบผู้ป่วยอีโบลารายใหม่ในไลบีเรีย กองกำลังรักษาสันติภาพจำนวน 558 นายของจีน ซึ่งกำลังช่วยเหลือรัฐบาลไลบีเรียในการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาได้มีการเพิ่มมาตรการป้องกัน หลังจากมีการประกาศพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยมีการฆ่าเชื้อโรครถยนต์ที่วิ่งเข้าออกแคมป์และวัดอุณหภูมิร่างกายของเจ้าหน้าที่ ซึ่งถ้าหากพบว่าสูงกว่า 37.3 องศาเซลเซียส ก็จะถูกคัดแยกแล้วก็กักบริเวณ ซึ่งการพบผู้ติดเชื้อรายล่าสุดเป็นสตรี หลังจากไม่ปรากฏผู้ติดเชื้อรายใหม่มานานถึง 20 วันแล้วนั้น ก็ทำให้ไลบีเรียต้องรอคอยนานออกไปอีก เพื่อให้องค์การอนามัยโลกประกาศให้ไลบีเรียเป็นเขตปลอดเชื้ออีโบลา โดยองค์การอนามัยโลกให้เฝ้าดูไปอีกนาน 42 วัน นับจากพบผู้ป่วยรายล่าสุด และหากไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในระหว่างนี้ จึงจะประกาศให้ไลบีเรียเป็นเขตปลอดเชื้อ และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงเวลา 11 นาฬิกาค่ะ กลับมาพบกับข่าวที่น่าสนใจได้ใหม่ในข่าวภาคเที่ยงเวลา 12 นาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
ต้องหาได้ให้การสารภาพว่าก่อนลงมือก่อเหตุตนได้ไปซื้อสุราจากร้านแถวบ้านมาดื่มจนเมาจึงทำให้ขาดสติและได้กระทำการดังกล่าวลงไป
เฮ้ยเฮีย ไอเด็กคนนี้ซื้อของร้านเฮียเมื่อวานนี่ใช่ป่ะ
ขณะนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เร่งติดตามผู้เกี่ยวข้องมาดำเนินคดี
นี่เฮียขายเหล้าให้เด็กเหรอ
จับผมทำไม
คุณขายเหล้าให้เด็ก คุณ ทำลายอนาคตเด็ก
ปรุงแต่งตั้งแต่ถือกำเนิดเกิดก่อขึ้นในครรภ์ของมารดา คลอดออกมาก็ปรุงแต่งเรื่อยไปจนถึงตายในที่สุด เพราะฉะนั้นอาการที่เรียกว่าสังขารคือปรุงแต่งนี้เป็นอาการของชีวิต ซึ่งต้องมี